Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เบนซิน สี่ ประตูปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาสวยๆ คันนี้เลย อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลย และยังสามารถเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยค่ะ ระบบกุญแจเป็นระบบของตัว Smart Keyless ซึ่งเป็นกุญแจอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เข้ามาสู่ภายใน เรียบหรูนะคะ ดูสวย เปลี่ยนเบาะดำด้ายแดงมาให้เรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะ ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยตัวมัลติฟังก์ชันสามารถรับโทรศัพท์วางสายบวกลบเสียงเพลง แค่เรามีกุญแจอยู่ในรถเราก็จะสามารถสัมผัสตัวระบบ Push Start ได้เลยนะคะ เป็นห้องโดยสารข้างหลังนะคะ ก็เปลี่ยนเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นห้องโดยสารคันนี้สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ของคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว สี่ จุด พร้อมกับตัวกล้องมองหลังอยู่ด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างเก็บของสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ โหน้ำมันเครื่องใสแจ๋วแล้วนะคะ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเที่ยวปีใหม่ก็จะมีโปรโมชั่น คันนี้เสนอราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และยังผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นเองค่ะ และถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจจะเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Prostar Auto Car88 นะคะ สามารถติดต่อเขาฟังได้นะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์